สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาตอนนี้ก็นะฮะ ในเขตอำเภอละหานทรายนะครับตำบลหนองแวงผมนะก็ตอนนี้เข้าเมืองเข้ามาในตัวอำเภอนะฮะมาหาซื้อของกินนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้อพยพนะครับผม อยู่ ที่กำบังผมนะอยู่ที่บังเกอร์ของผมเองนะแต่ว่าตอนนี้เข้ามาในอำเภอนะครับมาซื้อ ของนะครับ เซเว่นเซเว่นปิดหมดครับนะครับไม่มีใครเปิดเลยก็มีร้าน เป็นร้านขายส่งนะครับก็ยังเปิดอยู่โอเคเราก็ซื้อปลากระป๋องมาม่าไปนะครับผมนะก็ซื้อไปพอแต่ว่าได้กินก่อนนะครับผมนะสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหตึงเครียดมากเลยนะครับแต่เมื่อคืนเลยนะครับผม ก็เงียบไปสักพักหนึ่งอ่ะตั้งแต่ห้าทุ่มเงียบไปตั้งแต่ห้าทุ่มนะครับ พอประมาณตีสี่ตีห้า เริ่ม ตอนนี้ก็เสียง ลืมลำบึมบัมเลยนะครับตอนนี้นะ ก็ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ทหารสุด เอ่อทหารแนวหน้าของเรานะครับที่สละพลีชีพนะครับไปสิบนายแล้วนะครับผมนะโอ้ ซึ่งมันไม่อยากให้เกิดเลยนะครับผมไม่อยากให้เกิดเลยนะครับ แต่ด้วยที่ว่าเรื่องราวมันเกิดมาแล้วก็ต้องเอาให้จบนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทหารแนวหน้าทุกท่านนะครับและทุกนายนะครับประชาชนก็หาที่กำบังนะครับผมนะ หลบนะครับผมนะ ถ้าไม่มีที่หลบก็อพยพออกนอกพื้นที่ดีกว่านะครับผมเพื่อความปลอดภัย นะครับของตัวพี่น้องเองนะฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ทหารแนวหน้าจะได้ทำงานเต็มที่นะฮะ ตอนนี้ติดตามสถานการณ์ต่อนะครับผมเสียชีวิตแล้วสิบนายผมเสียใจมากนะฮะแต่ฝั่งนู้นน่าจะ เกินพันนะครับผมนะ